กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
เอาละครับ หากมาเป็นหน้าที่ของทางฝั่งอุตรดิตถ์บ้างนะฮะในการร้องโชว์เสียงดีว่าอย่างนั้นเถอะคนสุดท้ายนะฮะน้องสน็อปนะครับจากอุตรดิตถ์ก่อนอื่นไปคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเจ็ดต้นก่อนนะครับคุณลินลยาเลิศสิริพานิช
ครับ คนสุดท้าย ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าวันนี้เราชนะพี่1 ล้าน
เราจะไป ค่ะเราจะไปสร้างลานกีฬาชุมชนค่ะประจำตำบลม่วงเจ็ดต้นของเราค่ะ
ลานกีฬาชุมชน โอเคครับขอให้โชคดีนะครับได้เล่นกีฬากันในลานนี้ทุกคนเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งม่วงเจ็ดต้นเลยว่าอย่างนั้นเถอะขอให้โชคดี
ค่ะ
ต้องผ่านพระนครศรีอยุธยาให้ได้ก่อนนะฮะ น้องสน็อปครับ
ครับผม
<laughs> ตื่นเต้นไหมเขาเปล่า
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะทำใจสงบสงบไว้ลูกเอ้ยเตรียมเพลงอะไรมา
ครับ ล่องเรือหารักครับ
ล่องเรือหารักของ
ยอดรักสลักใจ
ยอดรักสลักใจ
ยอดรักคุณยอดรักเลยโอ้โหนี่เพลงครูเลยพี่ตั๊กชอบทั้งคู่เลยเมื่อกี้เสรีก็ชอบนี่ยอดรักก็ชอบอีกเช่นเดียวกันอ่ะโอเค
อันนี้เพลงนี้คุ้นเคย กันดี ถ้าเชียร์อุตรดิตถ์นะครับพิมพ์1แล้วส่งมา 4777666 ใกล้ปิดโหวตแล้วนะครับ
ใกล้ปิดโหวตแล้วนะฮะจากเพลงนี้เพื่อเป็นโชว์ช่วงหน้าแล้วก็ปิดโหวตแล้วนะฮะเพราะนั้นรีบโหวตเข้ามานะครับพิมพ์หนึ่งนะอ่ะโอเคพร้อมนะครับ
ครับ
พบเลยนะฮะล่องเรือหารักสนบอุตรดิตถ์ครับเชิ
เชิญ
ญ
สวัสดีครับ ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนา พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวย สตางค์เชื่อเถิดนา พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ร คู่เกี่ยว กอดเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกรานลม ทนระทมระทมน้อยหน้า จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ ขอบคุณครับ
เอาล่ะ
เอาละเว้ย
เอาละครบถ้วนกันแล้ว
เอาละเว้ย เต็มที่ยัง
เรียบร้อยนะสบายใจแล้ว
ครับผมโล่งแล้วครับ
โล่งแล้วทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว
โล่งแล้วนะ โล่งแล้ว โอเค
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 ฟังกรรมการครับ
มาฟังพี่ๆหน้าตาพี่ๆเหมือนไม่พอใจกันเลย
เขาเขียนคะแนนอยู่พี่
พี่ๆเชิญครับพี่
สนอฟนะคะ เสียงดีมีพลังนะคะเสียดายร้องยืดไปนิดนึงพี่ฟังแล้วมันเลยเหนื่อยด้วยความที่แบบเพลงอาจจะเป็นเพลงช้า
ๆครับ
แต่ว่าพี่ให้อภัยได้เพราะว่าพอเห็นหน้าสนอฟพี่ก็อยากจะ stop หัวใจไว้ที่นั่นเลยค่ะ
พูดดีเดี๋ยวมาจับยืน ครับเชิญครับพี่
ก็ทั้งคู่วันนี้ทั้งน้องแตนน้องสน็อปเลือกเพลงได้โชว์เสียงทั้งคู่นะครับแต่ว่าเป็นเพราะรอบชิงเหมือนกับเป็น
ครับ
ครับ
ฟุตบอลคู่ชิงทำให้เกรงดูเกรง
ครับเกรงอ่ะ
ไม่สูงสุดไม่ เรียกว่าไม่สมบูรณ์แบบนะครับจริงๆน่าจะทำได้ครับจริงๆน่าจะทำได้ดีมากมากกว่านี้
นะพี่รู้สึกอย่างนั้นนะฮะอ๋อ
ถ้าเป็นวิ่ง100 เมตรเนี่ยคู่นี้ตัดสินด้วยภาพถ่าย แต่ว่าในกิ๊กดู๋สงครามเพลงต้องโหวต
ฮะ นะโอ้ต้องโหวตอย่างเดียวด้วยพี่นะ
นะครับต้องโหวตนะครับ คู่ขี้ครับคู่ขี้มาก
โอเคครับถือว่าสูสีมีข้อพลาดผิดพลาดเยอะแยะมากมายพี่ตั๊กเชิญครับ
เมื่อกี้หอมบอกว่าอะไรนะ เห็นหน้าสน็อปแล้วอยากจะ
สวัสดีครับ
stop
หัวใจ
แต่พี่เห็นหน้าสน็อปแล้วพี่อยากจะ off ไปให้พี่ไก่
ดีใจดีใจทำไมดีใจทำไม
เออ น้อง น้องเขาไม่ได้ทำเหล็กออกครับ อยากจะออกอยากจะออก
อ่ะมาที่ล่องเรือหารักนะคะ วันนี้แพ้เวอร์พอๆกัน ไม่รู้หน้าตาจากความรู้สึกของพี่ตั๊กนะ
ครับ
วันนี้รู้สึกว่าต่ำกว่ามาตรฐานทั้งคู่ วันนี้สน็อปขึ้นมา พี่ว่าขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่องเรือมาหารัก มันควรจะเล่นคำว่ารัก ไม่ใช่เล่นคำว่าหาสน็อปไปร้องหาดึงยาวไป มันไม่ลงห้องของมันไงทั้งสองอันเลยด้วย
ครับ ครับเข้าใจนะเข้าใจโอเค
และ
เข้าใจครับ
ครับพี่
รู้เขาเป็นนักร้องเขารู้พี่
อ๋อ รู้นะรู้นะเข้าใจครับครับ
และคำว่าเววาร้องไม่ถึง
เววาวาเว เววาอะไรล่ะ
เววา
อ๋อเหรอ
จะเถียงอีก พี่
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ในเนื้อ
ยังดี
ลืมตัวไม่น่าลุก
ยังดีนะลุกได้คนนี้ลุกไม่ได้นะ
เววะก็แบบมันยังร้องไม่สุดยังไม่ถึงนะมันต้องขยี้กว่านี้ เวลามีน้อยเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วสน็อป
อาจจะเกรงอาจจะเกรงอาจจะเกรง
ก็ยังไงวันนี้ก็ยังชื่นชมสน็อปนะฮะก็ทำทุกครั้งก็พี่ก็ยังไม่ผิดหวังนะครับก็เอาใจช่วยก็ขอตั้งชื่อให้ละกัน มาจากอุตรดิตถ์เอาไปเลยนะครับเสียงลังสาดกระสะเดาจิต
พี่กิ๊กบางอันมันก็ไม่ใช่นะบางอันมันก็ไม่ใช่นะ
ผมข้ามไปเลยผมข้าม
ก็ไม่ใช่อ่ะ
พี่ภูเลยแล้วกันนะอ้าวพี่ภูครับเชิญครับ คือไม่รู้จะวิจารณ์อะไรครับ
เมื่อกี้ที่พี่ตั๊กบอกล่องเรือมาหารัก ตรงนี้คือความละเอียดหมายความว่ามัวไปหารักเสียเวลาอยู่กับตรงนี้มันต้องไปรัก นะครับและคีย์ต่ำไปนิดนึง ผมว่าฟังแล้วเหมือนเพลงลูกกรุง หมายความว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะโหนเสียงมันจะทำให้
โชว์พลังได้เยอะ
มันเขาเรียกว่าบีบคั้นนะครับ
ครับ
มันรีดอารมณ์ได้มากกว่านี้แต่ชอบเสียงนะ ผมชอบเสียงน้องสน็อปเป็นเสียงที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากวันนี้ยังไม่ค่อยชอบร้องนะครับ ก็ถือว่าสูสีนะอย่างที่ตั๊กว่าแผลเวอะพอๆกัน
ครับพอกัน
ตื่นเต้นอ่ะพี่
ทั้งคู่นะผมบอก
มันรอบชิงหรือ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเวลารายการสดเนี่ยใช่ไหม
มันดึกด้วยมั้ง
นั่งรอจน
รอนานใช่ไหมรอนานต้องไปโทษดาว ดาวดึงเกมน่าดูเลยอ่ะพี่งงไปหมด
พี่ไปคุยกันเยอะ
อย่าลืมนะฮะ อุตรดิตถ์นะครับพิมพ์1พระนครศรีอยุธยาพิมพ์2ส่งมา 4777666 นะครับช่วงหน้าหลังจาก
โชว์พี่เทลลี่
โชว์พี่เทลลี่กับคุณตุ๋งแล้วนะฮะเราจะปิดโหวตนะฮะสักครู่กลับมาครับ
ครับ
สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์ เครื่องสำอางมาร์คอัพ บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ ไทยประกันชีวิต น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ปลากระป๋องโรซ่า กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ